เคียนวันนี้ขึ้นอีกแล้วครับ วันนี้ครับ โอ้โห ขึ้นมาแล้วสองต้นครับ
ฝันผู้หญิงสามคน
เห็นผู้หญิงสามคน
แม่นเห็นพญานาค
เห็นพญานาค
แม่น
เห็นผู้หญิงสามคนพญานาคกี่กี่องค์ ที่นี่เป็นยังไงครับ อันนี้ขึ้นวันไหนเนี่ย
ขึ้นเมื่อวานครับ เมื่อวานตอนเย็นห้าโมง ห้าโมง
อืม
ครับผมห้าโมงกว่า
อืม
ที่แรกไม่ขึ้นนะ แมคโครยกไม่ขึ้นเลย
แมคโครยกไม่ขึ้น
ต้องครับผมต้องมาแต่งขันห้าขันแปดให้ถึงได้ขึ้นมาเนี่ย
อืม อืม
งั้นเจ้าที่ไม่ให้ เจ้าแม่เขาไม่ยอมขึ้นมาเลย
อืม
ต้องมาแต่งขันห้าขันแปดให้เขา
อืม
ครับผม
พูดดังๆหน่อยสิพี่
ครับ แล้วทีนี้ก็ ช่วยกันเอาขึ้นไปตรงนั้นแหละรถแมคโครขึ้น
อืม
แล้วก็ช่วยกันขนมาไว้ตรงนี้แล้วครับเนี่ย
ครับ
อ่า แต่ตอนนี้เนี่ย ตอนนี้กำลังมีคนจะมาขอ
อืมมีคนมาขอขอไปทำอะไรครับ
ขอหวย
อ๋อมาขอหวยมีคนกำลังมาขอหรือมาขอแล้วเมื่อคืน
ครับมาขอแล้วแต่ยังยังไม่ให้อะครับ
อ๋อ
เพราะยังไม่มีอะไรพร้อมอะเราเพิ่งจะมาแต่ไม่ได้เข้าพิธี
ก็ ยังไม่ได้เข้าพิธี
ครับผม คือเอาขึ้นมาไว้ก่อนเฉยๆนะครับ
รอเข้า อ่า
ครับเอาขึ้นมาไว้ก่อนเฉยๆเนี่ย
อืม
ขึ้นมาสิบเอ็ดต้น
อ่าทั้งหมดสิบเอ็ดต้น
สิบเอ็ดต้นครับผม
เมื่อวาน
เมื่อวานครับ
สดสดร้อนๆนะครับเมื่อวานสิบเอ็ดต้น
ครับผมสดๆร้อนๆเลยครับ
แล้ว จำทะเบียนรถได้ไหมว่าทะเบียนรถไหนที่ขนมา
อ่า
ทะเบียนรถ
ครับผม
มีไหมมีไหม
มีครับผมมีมีมี
มีมีมี นะครับ เป็นทะเบียนรถที่ได้มา
ครับ
เมื่อวานขนขนเมื่อวานสดสดร้อนๆเลยนะครับทั้งหมดสิบเอ็ดต้นคือตะเคียนที่
ครับ
พบใหม่ล่าสุดที่อ่า
ครับผม
บ้านอะไรนะบ้านเนี้ยบ้าน
บ้านลงเรื่อยครับ
บ้านลงเลื่อยบ้านลงเลื่อยที่บ้านลงเลื่อยที่สตึกนี่แหละ
ครับ
ที่พระอาจารย์เดือนชัยนะครับเอ้ย
ครับ
พระพระอาจารย์ตั๊กนะครับพระอาจารย์ตั๊กนะครับ
พระอาจารย์ตั๊กนะครับ
ที่นำขึ้นมาเมื่อวานนะครับ
ครับ
ทั้งหมดสิบสี่ต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูถึงด้านเลขทะเบียนรถนะครับที่ขนเมื่อวานเป็นเลขอะไรนะครับ อืมที่เขามีอยู่นะ นะครับเลขอะไรพี่ นี่ซูมดึงมาเลยดึงมาเลยดึงมาเลยขอเบิ้งหน่อยเลขทะเบียนรถนะครับ
ก็ดึงไม่ได้
นี่นี่ นี่อ๋อ เอ่อเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่สี่ เนาะเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่สี่นะครับ
ครับใช่ใช่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่สี่ใช่ใช่
เป็นทะเบียนรถของเมื่อวานนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูข้างหลังนี่นะครับ
อันนี้ต้นตะเคียนวันนี้ขึ้นอีกแล้วครับ วันนี้ครับ โอ้โห ขึ้นมาแล้วสองต้นครับ ขึ้นมาแล้วสองต้นแล้วยังไม่ขึ้นอีกเยอะเลยครับอยู่ข้างล่างครับผมครับโอ้โห จะขึ้นมาให้หมดเลยครับผม เออ ฮะ ไป นี่นะ ขึ้นไม่นะ ก็แล้วท่านหัวน้องคนนั้นคนเลยสิ
ที่ไปไหนบ้าง
อาจารย์พาไปดูนู่น ดูต้นตะเคียนอยู่ วัดบ้านสเก
อืม
ครับแล้วก็เตลิดไปทุ่งวัง
อืม
ไปดูไม้
อ่าดูไม้
ครับ ครับ ไม้ไม้ตะเคียนนี่แหละครับ
อืม
ครับผม แล้วก็เลยพากลับมา นี่แหละทีนี้ทางทางนี้จะเอาไม้ตะเคียนขึ้นก็ต้องโทรไปหาอาจารย์
อืม
อาจารย์ก็เลยว่ายกมือขึ้นแล้วก็ถึงเนี่ยแหละถึงปล่อยให้ขึ้นมาได้ไง
อืม
ทีนี้บังเอิญเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นไม่ได้
อ่า
ขึ้นไม่ได้ต้องมายกขันห้าขันแปดให้เจ้าแม่เขา
อ๋อ
ถึงขึ้นนะโอ้โหคนเขา คนเขางงเลย
อืม
ทีนี้ พอยกขันห้าขันแปดได้ตึงแล้วเขาก็โห่กันนะเต็มเลย
ครับ
เมื่อวานเนี่ยครับผม
โอ้
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอาจารย์
ครับครับ นี่ก็อาจารย์กำลังพักผ่อนอยู่นะครับ
อ๋อ หลังพักผ่อน
ก็ เห็นมีผ้าขาวๆนี่เป็นอะไรพี่
อ๋อ อ่า
เป็นผ้าห่มที่พระอาจารย์จะ แจกใช่ไหม ที่ที่จะไว้แจก อืม เป็นผ้าห่มลงยัน
ผ้าห่มลงยันด้วย
เป็นผ้าห่มลงยันนะครับ บ่ฮู้จักร้อนนั่นเนี่ย พระอาจารย์ท่านก็
เหมือนเชือกนะ
พักผ่อนอยู่นะครับพักผ่อนอยู่นะครับ พักผ่อนอยู่
ได้ได้ที่อื่นได้ จารย์นอนอยู่บน โอเค หนุนอาจารย์ไม่ขยันเพื่อน
วันที่ยี่สิบเก้า นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า ที่จะถึงเนี่ยนะครับ ก็คือพระอาจารย์ตั๊กนะครับ ก็จะถวายเออก็คือมอบเป็นทานนะครับ มอบเป็นทานให้กับ ชาวบ้านนะครับที่ มาร่วมบุญนะครับ แล้วก็ คือคนที่ลงชื่อไว้กับอาจารย์ด้วยนะครับ แล้วก็จะได้รับก็ประมาณจำนวนหนึ่งร้อยผืนนะครับที่นี่นะครับของวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า ก็เป็นผ้าห่มนะครับ เป็นผ้าห่มสีขาวลงยันนะครับ บอกว่าลงยัน และมีการทำโรงทานด้วยนะครับที่นี่นะครับ ก็น่าจะเป็นบุญใหญ่อยู่นะ เพราะว่าหลวงพระอาจารย์บอกว่าจะมีช้างมีอะไรด้วยเนาะ นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามแล้วก็มาดูกัน
ใครมาเขาก็สั่งเขาก็จองแล้วมีจองมีชื่อมีชื่อไว้ครับ
อืมนี่ก็จะเป็นเป็นจองตามชื่อ
ชื่อของครับผม
ใครจองก็เขียนชื่อไว้ให้เนาะ
ครับผม
นะครับ
ใครมาช้าอด
ใครมาช้าใครอยากร่วมบุญกับพระอาจารย์ก็นี่
ใช่ครับ
เนาะตอนนี้ก็ข้างหลังด้านหลังที่เราเห็นน่ะ ก็คือด้านหลังที่เราเห็นก็คือตอนนี้ก็คือ
ครับ
อ่าโล่งแล้วเมื่อก่อนเป็น เหมือนมีดงหญ้าดงนี่มั้ง
ครับ
อ่าเป็นป่าดงหญ้า
เราทำ
ป่ายางเนี่ยนะอ้าวนี่เมื่อคืนเนาะเมื่อคืนเขามีการทำพิธีกันด้วย
ใช่ ทำพิธี
นะมีการทำพิธีกันด้วยบวงสรวงกันนะเมื่อคืนนะครับ
บวงสรวง บวงสรวงเจ้าที่
บวงสรวงเจ้าที่ที่นำตะเคียนขึ้นมาใหม่นะครับที่นำตะเคียนขึ้นมาใหม่นะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูเนี่ยก็จะมีพวกโฉนดพวกอะไรนะครับพวกตาแต่งตั้งต่างๆที่เราเห็นนะ ตราแต่งตั้งต่างๆที่เราเห็นนะครับ แล้วก็ จะมี นะครับก็นี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับแล้วก็จะเป็น สิ่งต่างๆนะครับที่เคารพบูชานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตรง อ่าอ่างน้ำมนต์นะครับเมื่อคืนมีการทำอ่างน้ำมนต์ครับ มีการทำพิธีแล้วก็มีอ่างน้ำมนต์ที่นี่ด้วยนะครับอ่านะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าท่านผู้ชมจะเห็นเป็นตัวเลขอะไรกับอ่างน้ำมนต์ตรงนี้นะครับ นี่ครับก็เป็นอ่างน้ำมนต์นะครับที่ทำพิธีเมื่อคืนนะครับที่ทำพิธีเมื่อคืนนะครับที่อ่า มีการทำพิธีบวงสรวงนะครับแล้วก็ มีการลูบขอเลขครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูตรงที่ทาแป้งครับทาแป้งไว้นะจากที่ว่านำตะเคียนขึ้นมาเมื่อวานสิบเอ็ดต้นนะครับแล้วก็มีการทำพิธีบวงสรวงเมื่อคืนนะครับอาจจะเป็นการพิธีบวงสรวงเงียบๆนะครับเป็นวิธีการบวงสรวงเงียบๆโดยที่ ไม่ได้บอกใครให้คลึกครื้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตรงที่ทาแป้งนะครับที่ทาแป้งนะครับว่าจะเป็นตัวเลขอะไรกันนะครับ มันก็จะมาตรงจุดที่มีการ ทาแป้งนะครับ ของเมื่อคืนนะครับ น่าจะเป็นเมื่อคืนก็ว่าได้นะนะครับ นี่ครับก็จะเป็นสองจุดครับ แต่ว่าผมเห็นจุดนี้นะครับ เป็นจุดที่ น่าจะเป็นจุดเด่นจุดมอง นะครับ ลองดูกันก่อนนะครับ ลองดูกันก่อนเพื่อเป็นแนวทางอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ของวันนี้นะครับ ของวันที่อ่ายี่สิบหกนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ผมมาที่ อ่า สตึกนะครับ ตะเคียนที่สตึกนะครับ ที่สะดือแม่น้ำมูลนะครับ ที่จุดสะดือแม่น้ำมูลกับ จุดที่พระอาจารย์ตั๊กนะครับ ที่ท่าน ได้นิมิตเห็นนะครับ ตะเคียนตอนนี้ก็นำขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นำขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อืมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าท่านผู้ชมก็ลองสแคปด้วยนะครับ จะให้แอดบอกทุก <laughs> ไม่ได้นะครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่างเห็นไม่เหมือนกันเนาะนะครับ ความแตกต่างไม่เหมือนกันนะครับ อร่อยเอาเมื่อคืนได้เลขอะไรอ่ะ
เมื่อคืน
เออได้เลขอะไร
บ่บอก
เอาก็ทำพิธีเมื่อคืนได้ดูเขาไหม
บ่บอกบ่บอก
บอกเข้าไปเผื่อเขาถูกจะได้มาทำบุญ
บอกยังบ่ถึกแหม
ฮะ
ยังมันบ่ถึก
เออแล้วเมื่อคืนเห็นไหมล่ะ เห็นไหม
ฟันฟันผู้หญิงฟันผู้หญิงสามคน
เห็นผู้หญิงสามคน
แม่นเห็นพญานาค
เห็นพญานาค
แม่น
เห็นผู้หญิงสามคนพญานาคกี่กี่องค์
ฮะ
เห็นพญานาคกี่องค์
สามครับ
เห็นสามด้วย เห็นผู้หญิงสามคน เห็นพญานาคสามองค์ สามสามอยู่บ่
แม่นบ่แม่น
ฮะ
บ่แม่น
บ่แมนแมนหรือบ่แมน
บ่แม่น
บ่แมนสามสาม แล้วเลขอะไรอ่ะอ่ะแล้วเลขอะไร
เมื่อกี้เห็นรูปเรือหัน
รูปได้อะไร
สองหนึ่งสาม
ได้สองหนึ่งสาม มั่นใจ
ใช่
มั่นใจไหมว่าสองหนึ่งสาม
แต่ว่าผมรูปรูปรูปเห็นหนึ่งสองสามนี่แหละ
คักๆเลย รูปรูปเห็นหนึ่งสองสามรูปตรงไหนบอกได้ไหม
แม่น รูปเรือตัวอย่างว่า ตัวเรือข้างนี้แหม่
ไหน ฮะ
มึงเรือนี่แหม่
อ่าไปชี้หน่อยดิไปบอกหน่อยดิ
ม่วงม่วงนี่แหม่
เออไปบอกตรงจุดไหน
ม่วงนี่แหละครับ
มองนี่เอาเดินไปอ่ะพาเดินไปหน่อยตรงไหน
ม่วงนี่แหละครับ ผมบ่กล้าเดินครับ
ไหนมองไหน บอกกล้าเดิน
ครับ
โอ้ <laughs> กล้าเดินครับ เป็นไงบอกกล้าเดิน
ไม่ครับ
ฮะ
แต่ว่าย้าน
ย่านแล้วเมื่อคืนกลัวไหม
ไม่นอนพ่อบ่ย้าน
อยู่อยู่กับใครเมื่อคืน
เมื่อคืนอยู่กับ เมื่อคืนนอนกับมันนอนหม้องนี้ล่ะ
นอนมองนี่แหละ
ครับนอนนำพ่อนี่ล่ะพ่อนี่ล่ะ
อืม กลัวไหมเมื่อคืน
กลัวแต่ว่าไฟดับปิ๊บดับแล้วก็เปิดดับแล้วก็เปิด
ดับแล้วก็เปิดดับแล้วก็เปิด
แม่น
<laughs> มันสว่างไหมที่นี่ในป่านี่สว่างไหม
ไม่ครับ
ได้ใช้ไฟอะไรที่นี่
ไฟอันอาทิตย์อาทิตย์อันอันนี้แหม
ไฟอะไร
อาทิตย์ไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้า
ครับ
<laughs> ครับ เราชื่ออะไรครับ
ชื่อโก๊ะครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อโก๊ะครับ
ชื่อโกะ
ครับ
อ๋อน้องโกะ น้องโกะนะครับก็ให้เลขหนึ่งสองสาม
หนึ่งบ่แม่นสอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
สาม
สามสองหนึ่งสาม
ครับ
บอแมนหนึ่งสองสามเด้สองหนึ่งสามเนาะ
แม่นแล้วครับ
เห็นจริงๆ
เห็นจริงๆด้วยครับ
เห็นจริงๆ
ครับ
อ่ะนะครับก็เรา
อันตาเด็กน้อยเห็น เป็นลอกๆอยู่
เนาะเห็นลอกๆอยู่
ครับ
แต่ ไม่ไปชี้ให้ดูว่าเห็นตรงไหน
ไม่ครับ
ไม่
ครับ
อ่านะครับโอเคโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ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 เป็น
ครับขอบคุณครับ
ข้างๆอ่ะที่วันนั้นที่ผมมาที่ผม ละผมถ่ายแล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นป่านะครับแล้วก็เดินมาเนาะจะเดินมาตรงเนี้ยจะเป็นป่าแล้วเดินเลาะมานะครับแต่ตอนนี้นะครับก็ป่านะครับที่ ผมเดินเลาะตอนนี้ก็ โล่งนะครับน่าจะ พระอาจารย์น่าจะนำ รถเกรดนะครับรถเกรดมาเกรดพื้นที่นะครับมาเกรดพื้นที่ปรับพื้นที่นะครับปรับสภาพพื้นที่นะครับให้โล่งครับ ว่าตอนนี้ก็ชาวบ้านผู้คนนะครับก็มากันเรื่อยๆนะครับหลั่งไหลกันมาไม่ขาดสายนะครับแล้วก็มาบางทีเมื่อกี้ก็ได้ไปพูดกับอาจารย์เนาะอาจารย์บอกว่าก็เหนื่อยนะครับก็เหนื่อยบางทีก็มาก็ไปหาบางคนไปมามาก็ไปหาก็คือไม่ค่อยได้หลับได้นอนครับไม่ค่อยได้พักผ่อนเนาะไม่ค่อยได้พักผ่อนนะนะครับก็ถ้าใครจะมานะครับก็ รออีกวันนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้าแล้วกันเพราะว่าเป็นงานใหญ่ของที่นี่เนาะนะครับก็มาเที่ยวมาชมแล้วก็มาเสาะหาตัวเลขกันมาร่วมทำบุญกันนะครับกับที่นี่นะครับตอนนี้ก็ เนี่ยที่ท่านได้เห็นก็คือโล่งหมดแล้วโล่งหมดแล้วนะครับก็โล่งหมดแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงนะครับผมก็ขออนุญาตขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้นะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับขออนุญาตขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็มาพูดคุยมาแนะนำกันนะครับถึงด้านต่างๆแล้วก็ที่จะแนะนำให้ผมไปไหนอะไรยังไงหรือว่า มีตะเคียนขึ้นใหม่หรือว่ามีอะไรที่แปลกที่มีร่างทรงอะไรก็แนะนำนะครับใน ทางไลน์ที่ผมได้ลงเอาไว้นะครับก็อ่ะนะครับก็เป็นพื้นที่ที่อีกหนึ่งพื้นที่ที่มาติดตามของวันนี้ครับเดี๋ยวถ้าวันที่ยี่สิบเก้าถ้าผมมีเวลานะครับก็อาจจะมาที่นี่มาถ่ายทำที่นี่ต่อครับวันนี้นะครับผมประวัติวันวิน Pnewssurin Thailand นะครับก็ได้เดินทางมาที่นี่แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมและกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ